สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านอาจารย์แซมเด้อค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะเลขนั่งสมาธิโค้งสุดท้ายนะคะ ไม่มีอีกแล้วเด้อค่ะ ไม่มีอีกแล้วมีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะพรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้ปล่อยแล้วเด้อค่ะโค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเพชรพารวยสิมาตามตัวเลขของอาจารย์แซมให้ FC ทุกคนนะคะเนาะ คือ นั่งสมาธิเห็นโตแดงจึ้งครึ่งเลยเด้อค่ะ ของอาจารย์แซมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะอ่ะ เข้าไปตามตัวเลขกับอาจารย์แซมเลยเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ไปตามกันเลยค่ะ ไปเบิ่งนะคะตัวเลขเพิ่น นั่งสมาธินะคะเนาะนั่งสมาธิเมื่อคืนได้ สดๆใหม่ๆเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะเข้าไปตามกันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ เพจพระรวยก็บ่ได้ขอหยังหลายดอกเด้อค่ะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ
เอาตัวเลขกับอาจารย์กัน
ไม่แล้ว
เดี๋ยวจะได้เอาตัวเลขกับอาจารย์กัน
ยังมา
อีหยังคือขนมาปวดยังไง
เพิ่นจะเอาลงหมองใดนี่
มันคนของหาจ้างเหรอบอก
บ่นะบ่เคยสั่งของยังไงบ้าง
แม่นเหรอมันจะเข้ามาทางนี้ไหม
เนี่ยมันสิเลี้ยว
โค้งสุดท้ายกับอาจารย์แซมนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์แชร์กันไปนะครับ
ใช่ไหมทั้งหวยลาวหวย
ใครมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ดวงดีนะครับ ได้ตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับกับอาจารย์แซมเลยนะครับ
หวยเล่าก็ถูกงวด
ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์กันไปนะครับ
หวยลาวหวยไทย
สิ่งที่สำคัญเลยใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ
ผู้นี้เด้อค่ะ
ตั้งแต่มหาอาจารย์แซมไปถูกทุกงวดเลย
ใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
คนสุรินทร์
ครับผมอาจารย์
ตั้งแต่มหาอาจารย์ถูกทุกงวดเลย
โอ้คนนี้
ค่ะ
คนอยู่ข้างหน้าผมนี่ถือสุงวด ดวงดีแห้ง ตั้งแต่มหาอาจารย์นี่ถูกทุกงวด เดี๋ยวงวดนี้แสดงตัวใดเดี๋ยวเอากัน มาดูกัน
อันนี้มาจะใส่
รถเก๋งโอ้ โหหนังมาหลายตัวอาจารย์ครับผม มาเด้อครับเด้อ เอาส่งไปวะทางเข้าส่ง
เอาเป็นคลิปดีกว่าไม่ทันแล้ว
สามารถคนสุดท้าย
953
อาจารย์นั่งสมาธิเมื่อคืนเห็นตัวเดียวเลยบ่ครับ
อืม
โอ้ อาจารย์เห็นตัวเดียว
สวัสดีครับทุกท่านนะครับบรรยากาศสดๆนะครับผมที่บ้านอาจารย์แซมนะครับผม
เห็นตัวเดียวจะๆเลยบ่อาจารย์
แล้วคนสุดท้ายแล้วครับผมต่อไปอาจารย์ก็จะปล่อยตัวเลขแล้ว
มันลอยมาเลยบ่อาจารย์ที่จังไดเนาะ
แม่น
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆกันไปเลยนะครับ FC
เป็นสีหยังอาจารย์
สีแดง
นั่นสีแดงเด้
คนสุดท้ายแล้วนะครับ
คือว่าไปเอาผามาใหม่ให้อาจารย์
ฮะ
เอาผามาให้อาจารย์ใหม่
เขียนไหมเลยบ่อาจารย์
เลขคลังนี่บ่แม่นเด้อ
เกือบทายเอา
ไป ลบบ่อาจารย์ลบบ่
ลบเลยลบเลย
ลบไหม
เดี๋ยวเขียนไหม
อ่ะอาจารย์จะปล่อยตัวเลขแล้วนะครับผม
ต่างมดเป็นหลัก เงินเลขนี่นะแต่ก่อน YouTube ยังไม่ให้เขาทายสามตัวอาจารย์เคยให้ถือสามงวดซ้อน
ค่ะ
เม็ดเดียวตรงๆ519 519เลย
ค่ะ
สุดจัด
นี่เด้อค่ะ
905 905
ค่ะ
417กับ417จำไม่ได้ว่าเรียนได้ตั้งแต่สมัยก่อนน่ะ ตั้งแต่ YouTube ยังไม่รู้จักอาจารย์อาจารย์ให้เรียนบ่แม่นว่าถือมา แต่ก่อนให้ก็ถือหลายกว่านี้ แต่ก่อนบ่มีดอกสองตัวมีแต่เขาสามตัวรู้
ค่ะ
อะไรนะ90 91 92แต่ไม่ซื้อ
อันนี้เด้อค่ะ อาจารย์กำลังสิปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะเนาะงวด วันที่1เมษาเด้อค่ะ
อ่ะบัดนี้เลิกกระดาน
วันที่1เมษายนเนาะค่ะเนาะอาจารย์กำลังจะปล่อยเลขแล้วค่ะเนาะ อาจารย์นั่งสมาธิเด้อค่ะเมื่อคืนค่ะ นั่งสมาธิเมื่อคืนเด้อค่ะ
โอ้โหว่าล่ะเอามาบัด
ห้ามเบิ่งตัวเลขอาจารย์นะคะเนาะอาจารย์แซมโค้งสุดท้ายเด้อค่ะนี่ค่ะ
คนละแชร์นะครับ ดูด้วยกันครับผม
นาทีระทึกใจครับ
อาจารย์เขียนเลขแล้ว
เด่น
1เมษายนเนาะ
ครับผมอาจารย์
ยืนเลยยืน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 
1 เมษา
ยืนขึ้น ยืน เออนั่นแหละ ยืนอยู่ข้างหลังยืนอยู่ข้างหลังมาเลยยืนอยู่
1เมษายน67
ครับ
อ่ะมาเทเลกับสีมาหายเลขที่อาจารย์ให้ไปเด้อ
ครับผม
อ่ะ เด้อเบิ่งดีๆเด้อ
ใจ
ค่ะ
การที่แต่งผมเทค จะได้มีโชคเรื่องแบบนี้
เก้า
เก้า
สมพรปาก
เก้าอะไรเนาะ 9
4
เก้า
2
2 9 4 2 8
8 6 4
อยากเขียนมากเลยอาจารย์เขียน
8 6 4
ดูอยู่ข้างล่าง นั่งเอาขาขึ้นข้างบนสิ
8 6 4 9 4 2
เออนั่งนั่ง
8 7
8 7
อย่าเข้าไป
8 7 4
และกดแชร์นะครับ FC ทุกท่านครับผม
ฮะบัตรนี้สองตัวเนาะ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือสามตัวบ่อาจารย์นี่
อันนี้คือสามตัว
ครับ
ไม่ดูไปเลยพับขาหันดิ
สามตัวเด้อหลาเด้อ
วงกลมให้แล้ว
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ทุกท่านนะครับคนละไลค์คนละแชร์ โอ้วงกลมมายางงามเลย
กลมให้เลยตัวนี้
เลขสามตัวที่ทุกท่านรอคอย
942
นะครับ
วงกลมให้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตัดสองตัวให้นะครับ FC
นี่เลขที่อาจารย์เห็นเลย เห็นเลยแต่ว่าเดี๋ยวเม็ดเดียวที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเมื่อคืนอาจารย์สิให้เป็นทอดๆไป
ครับผม
อันนี้ ตัวนี้เน้นๆเด้อ
เน้นเลย
เน้นๆนะครับ
เน้น
942 864
ครับ
942
สองตัวเนาะ
864เน้นนะคะเนาะ
สองตัว
มาเจอสอบมันต้นเนาะ
แล้วเนี่ยให้ฉันไปกอง ตรงกับเที่ยวต้องมาเลย
สองตัวให้เน้น
ตรงกับเที่ยวสองตัว
สองตัว
เอาถั่วไหมจะกินถั่ว
ตวงมาแล้วนั่นตอนนั้น
เอาถุงนึงตาถุง
มาแล้ว ถั่วเดียวถุงเดียว ไปจิ้มแล้ว อันกล้องมันให้กล้อง
สองตัว
โอ้ยอยากให้อาจารย์เขียน
ๆสองตัวให้เน้นๆเลยอาจารย์
อืม
โอ้ไปอยู่ที่โน่น
ตัวนี้บอกตัวนางสมาธิอาจารย์
42
ข้าวโพดข้าวโพด
ครับ
ตัวนี้อาจารย์ก็นั่งสมาธิอะละ
สี่
2กับ64
4264
74
74นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ได้42บ่อาจารย์
คนละแชร์ ท่านนะครับคนละแชร์
เด็กนี่พวกเด็กบน
อาจารย์กำลังเขียนตัวเลขให้
เน้นบนเด้อนี่เด้อ
อันนี้เน้น
เน้นบนเด้อเน้นบนเด้อ
ชุดนี้เน้นเรียกบนนะครับท่านผู้ชม
ชุดนี้ทึ่งๆชุดนี้ทึ่ง
มันก็มีโอกาสไปได้ทั้งสองนั่นแหละครับท่านผู้ชม
มันก็มีโอกาสไปได้ทั้งสองแหละก็ซื้อเอาเลขแค่สี่หางนึงแต่ว่า
ตับแตกนะครับท่านผู้ชม
ซื้อไม่กลับจะตับแตก
ซื้อเลขบวกกลับตับแตก นะครับ แต่อาจารย์นะครับ เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเลขบนนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเฮาซื้อเลขมันก็ต้องไปกับ บนล่าง นะครับ อย่าไปหาเชื่อว่า
เลขดับบ่มีในโลก
ตรงๆเนาะ
เด้อ
แต่เลขดับของเราบ่มีในโลกนะครับเพราะว่ากองสลากใส่หมดทุกโต
เลขดับบ่มีในโลก
ไม่มีเลขดับ
แล้วก็ผู้ใดว่าเลขสูตรเลขสูตรอย่าไปหาเสือ มันมีแต่เลขสิมันสิออก
อ่ะแชร์กันไปแชร์กันไปเด้อใครเข้ามาดูคลิปนี้ต้องแชร์นะครับ เพราะว่า ต้องแบ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แบ่งปันกับท่านเนาะ
แบ่งปันแบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งลาภ
ความมักในตัวเลข
กดไลค์กดแชร์เด้อกดออกไป กดไลค์กดแชร์
ชมจากจังหวัดไหนบอกกันแน่บอกกันแน่ครับ พิมพ์บอกกันด้วยเด้อชมจากจังหวัดไหน ปราโมท
ไม่เห็นคอมเมนต์เลย แต่คอมเมนต์มีแต่ดูตรงนี้ไม่ได้ อ่ะคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
เลขนั่งสมาธินะคะ
เลขนั่งสมาธิ
เลขนั่งสมาธิ
ที่เด็ดมาแล้ววะเจ้
นะครับผมหมัดเด็ดอาจารย์แซม
เลขนั่งสมาธิเด้อนี่
นะครับผม
เลขนั่งสมาธิมือขึ้นเด้อค่ะ
เลข
นั่งได้มือขึ้นสดๆร้อนๆมาลุ้นเลขนั่งสมาธิกันนะครับ
อ่ะลุ้นกันนะครับผม
โอ้เลขนั่งสมาธิ
เท่ากับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วครับผม
เนาะ
พร้อมแล้วบ่
เลขนั่งสมาธิ
วีซัด
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะ
เลขนั่งสมาธิอาจารย์แซ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังแชร์กันไปแชร์กันไปขอคนละแชร์นะครับ
นี้ คนละแชร์นะครับ
คนละไลค์คนละแชร์
แชร์
เลขนั่งสมาธิสามตัวงวดนี้
พี่อรไทย
สามตัวหรือสองตัวมาลุ้นกันนะครับ
อย่าเบิ่ง
ตัวใหญ่ๆเลยเด้อค่ะนี่ตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
7
มาแล้วครับ
ผู้ใดมีกลุ่ม
มาแล้ว
กลุ่มให้น้ำแหน่เด้อนะครับ
อ๋ออาจารย์ระบายสีให้ผม
คือสิบริคอยยังจากท่านผู้ชมล่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์
เจ็ดมากแล้วครับ
ขอเป็นตาสงสารแห่งนี้ แจ็ค FC สิสงสารกันบอก
เจ็ด
เจ็ดมาแล้วนะครับผมเลขนั่งสมาธิล่าสุด
นั่งสมาธินะครับ
อ๋อมาลุ้นกันสิเป็นเจ็ดหยัง
เราก็ตาม
อ่ะพร้อมกันเด้อ
ครับผม
ผู้ใดว่าเจ็ดหยังเนาะนี่เนาะแชร์แล้วจ้าแชร์แล้ว
ผู้ใดเห็นแล้วให้กดไลค์กดแชร์
ครับ
อาจารย์นั่งสมาธิเมื่อคืนแต่เลขตัวนี้อาจารย์ก็อาจสิมาบนแต่ตัวนี้อาจสิมาล่าง แต่ว่าให้เล่นบนเล่นล่างไว้เลขมีแค่สี่หางงวดนี้ให้แค่สี่หางบ่มีโค้งสุดท้ายอาจารย์ปล่อยแล้วปล่อยเลยงวดนี้แต่ว่าอาจารย์มั่นใจเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเมื่อคืนเม็ดแดงจึงครึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ครับอาจารย์
เม็ดเดียวแดงจึงคืนนะครับ
เออแดงจึงคืน
โอ้ยแดงจึง
แดงจึงคืนเลยเด้อเลขตัวนี้
76
76เด้อค่ะ
ตัวมือแปะหนึ่ง แสดงว่าฝัน
แสดงว่าเขาต้าเลยได้นี่เจ็ด
แสดงมี FC ตัวมือแปะหนึ่งเมื่อกี้
เจ็ด
76นะครับท่านผู้ชมเม็ดเดียว76นะครับ
นั่งสมาธิได้เมื่อคืนครับ ชมจากเกาหลีใต้
สดๆร้อน
ทำบุญยก
เกาหลี
ยกโป้ยัง
ครับขอบคุณครับ
ซื้อไว้แล้ว
สารคาม
มาตรงกับเลขอาจารย์ใส่76นั่น67ของอาจารย์ละ76
ก็คือเราล่ะกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
ตานี่เด้อเบิ่งให้เป็นศิลป์เบิ่งให้เป็นศิลปะ เลขอาจารย์ซ้ำที่ได้มานั่งสมาธิจนฮอดตี 2
จนนั่งจนหอดที่สองเมื่อคืน
ตี 2จังได้นอนตี 4บ่แม่นให้เล่นไหน เลขมีแค่ซ้ำนี่สี่หางก็ไปเล่นเอา
ครับ จำได้บ่ครับ
ระวังมันสิออกแต่567 576เด้อ ซื้อเอา
สาวซื้อพาไปหาซื้อเด้อพาไปหาซื้อ
มัน ขับขายขับค่ามันเบิ่งมันสิ876บ่ หรือจะได้576หรือจะได้
ครับผม
บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นอาจารย์ก็เขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แล้ว
ครับผม
เฮ็ดตามเอา อาจารย์นั่งสมาธิ เห็นพ่อโตบักแง่จึงคืงสำนีเลยล่ะสิเขียนให้นี่
เห็นซ้ำโตที่เขียนให้เนี่ยบ่ครับ
เห็นเลยจำโต๊ะที่เขียนให้นี่
แดงจึงครึ่งค่ะ
แดงจึงคืง
176
176ได้มาได้ใช้อีก แห้งว่าวแห้งหลายโตเลย
ร้อย
ครับท่านผู้ชมนะก็ขอคนละไหลคนละแช่นะนะครับคุณอย่างไร
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ล้าน
ถ้าบ่ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นอาจารย์แซม
ซื้อไปแล้ว
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็คือ
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
อย่างเดียว
งวดนี้อาจารย์แซมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ใจล้าน
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ครับที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
เลขนั่งสมาธิ 76เด้อค่ะ
แชร์กันรัวๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยว
อ่ะมาดิพร้อมกัน
ครับผม
ครับ อ่ะเห็นพร้อมกันทั่วประเทศในระบัดเทศนี่เอาละ
ชัดเจน
ถอยก่อนเด้อเอาถ่ายเอาแคปเอาบัดเทศนี่
ชัดเจนนะครับผม FC ครับ
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ผู้ใดเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้ออาจารย์ให้มือนี้โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้แล้ว
ครับ
ครับผม
โค้ง
เบิ่งเอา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  เบิ่งเอา
76เด้อค่ะ76
04หรอ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปอาจารย์เนี่ยบัดเทศนี่
โค้งสุดท้ายเด้อค่ะโค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะคะเนาะ
นะครับผมไม่มีอีกแล้วนะครับผมไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
นะครับผม
ไม่มีอีกแล้ว
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อก็ฝากไปซื้อผู้ใดซื้อแล้ว อาจารย์บอกว่า
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ
อื่นมาสั่ง
ยายเห็นหรือเปล่ายาย ยายมองไม่เห็นเอายายเข้าใกล้ๆเลยครับ
ง่าย